กลับมาลุยกันต่อครับทุกผู้ชมกับรายการมวยไทยไฟเตอร์คู่แรกเปิดหัวของรายการก็น็อกกันแล้วครับมาลุยกันต่อครับในคู่ที่ 2 ของรายการในรุ่นพิกัด 56 กิโลกรัมและคู่นี้ครับได้รับการสนับสนุนเงินรางวัลและเงินรางวัลแผลแตกครับจากปุ๋ยตราม้าบินเอาละครับคู่ที่ 2 ของรายการนักชกในมุมน้ำเงินจากจังหวัดอุดรธานีปัจจุบันในวัย 27 ปีครับสังกัดค่ายมวยทอประจักษ์ชัยขอเสียงปรบมือต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินครับก้องอุดรทอประจักษ์ชัย Ladies and gentlemen, introducing a fighter fighting out of the blue corner, representing Udon Thani, Thailand. 27 years of age, he training at Tor Prachak Chai Gym. Let's hear it for ก้องอุดร ทอประจักษ์ชัย และคู่ต่อสู้ของเขาครับในวัย 31 ปีครับจากจังหวัดภูเก็ตสังกัดค่ายมวยนาคามวยไทยครับกับสถิติการชกครับชกมาแล้ว 45 ครั้งชนะถึง 32 ครั้งขอเสียงปรบมือต้อนรับนักชกในมุมแดงเพชรเอี่ยวนาคามวยไทย Ladies and gentlemen, introducing a fighter fighting out of the red corner, representing Phuket, Thailand. 31 years of age, he training at Naka Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรเอี่ยว นาคา มวยไทย
มวยไทยไฟเตอร์ประจำวันจันทร์ที่ 10 ธันวาคมก็เปิดหัวก็สนุกดุเดือดแล้วครับมาติดตามชมคู่ที่ 2 กันต่อครับความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ครับเพชรเอี่ยวนาคามวยไทยครับจะเจอกับก้องอุดรทอประจักษ์ชัย
ฝ่ายน้ำเงินครับก้องอุดรทอประจักษ์ชัยนักชกวัย 27 ปีจากอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีครับมีชื่อจริงว่านายเทพพรชราสุมปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทอประจักษ์ชัยครับที่จังหวัดสุรินทร์มีคุณโจสุโขทัยเป็นเทรนเนอร์สมนึกชราสุมเป็นผู้จัดการแล้วก็คุณประจักษ์เข็มมยงเป็นหัวหน้าค่ายครับ
คู่นี้นั้นเราได้รับการสนับสนุนรางวัลแผลแตกและรางวัลน็อกเอาท์จากปุ๋ยกลามาบินครับปุ๋ยกลามาบิน
ปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงครับ
แตกน็อกแจกทันที
รับไปสดๆครับ มาทางด้านประวัติของนักชกฝ่ายแดงครับ เพชรเอี่ยวนาคามวยไทยมีชื่อจริงว่านายนันทชัยเทพชาลีมาจากอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับปัจจุบันอายุ31ปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนาคามวยไทยครับโดยมีกสิกรศิษย์เสยเป็นเทรนเนอร์มีแตวแวนไฮนิเงนครับ เป็นผู้จัดการและก็คุณวันธนาแวนไฮนิเงนเป็นหัวหน้าค่ายครับ
คุณวันธนาหรือว่าคุณน้อยครับศรีภรรยาของแตนแล้วครับ เป็นเจ้าของค่ายนาคามวยไทยตัวจริงเสียงจริงครับ
ครับผมมีผู้จัดการร่วมคือเซียนอ้วนครับตอนนี้มาอยู่ที่มุมครับมาให้กำลังใจ
<laughs> โอ้โหเซียนอ้วนนั้นประเดิมขึ้นไปถอดมงคลให้กับพลังหนุ่มนาคามวยไทยถูกน็อกนี่
โอ้
ขยาดในการถอดมงคลไปเลยครับคุณเหมือนคิด
ตอนนี้เห็นเสื้อสูททองมงคลนี่เซียนอ้วนผวาครับ
<laughs>
กลัวครับ
โอ้โห วันนี้เลยเป็นหน้าที่ของคุณพ่อของคุณน้อยแหละครับขึ้นไปถอดมงคลให้
ค่ายมวยนาคามวยไทยนี่ก็ส่งชกที่แม็กมวยไทยสเตเดียมนี่มากหน้าหลายตาด้วยกันครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในค่ายมวยในเครือในลูกข่ายของแม็กมวยไทยครับ
ใช่ครับ ครับอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเกาะภูเก็ตโน่นแหละครับ
ครับผม
แม่ไม่รักกันจริงนี่ไม่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่แหละครับ
ก็เป็นความฝันของนักมวยหลายหลายท่านครับที่อยากชกที่แม็กมวยไทยเพราะว่าชกแล้วกระแสดีครับมีคนติดตามรับชมได้ไปเล่าให้ครอบครัวฟังว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมาชกที่แม็กมวยไทยครับ
ใช่ครับ โดยเฉพาะต่างชาตินะครับต้องบอกว่าความใฝ่ฝันของเขา คือที่นี่แหละครับ นักชกไทยหลายๆคนก็ใฝ่ฝันจะขึ้นสังเวียนนี้ครับ และเราก็เปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ
ครับผมก็ให้ความยุติธรรมให้ความเสมอภาคทุกท่านครับ
ครับ
เสนอมาชกได้เลย
เอาละ ยกแรกพยายามจะเน้นที่หมัดนะครับ เพชรเอี่ยวกับก้องอุดรเก๋าพอกันเลยครับ ก้องอุดรขยับเพชรเอี่ยวลงล่างทันทีโอ้ย
โอ้
มาแล้วครับ
เจาะไปที่บริเวณพับนอกครับแม่ต้นเกมนั้นแรงจังดีนี่อย่าไปรับเรียกว่าไม่ยกบังไม่ได้ครับก้องอุดรต้องยกบังบ้างครับ
โอ้โห พยายามจะเช็คช่วงล่างกันอยู่เลยครับคนละดอกคนละที ดูว่าช่วงล่างใครแข็งแรงแข็งแกร่งกว่ากันใครเสริมใยเหล็กครับโอ้ยเอาเลยครับพยายามจะลงล่างเลยครับเพชรเอี่ยว
โอ้ยเน้นนี่แหละครับเขี่ยไปเขี่ยมานี่เสียหลักล้มครับก้องอุดรเพชรเอี่ยวย้ำอีกทีหนึ่งบริเวณพับนอก
ก้องอุดรพยายามจะเล่นงานฐานล่างเหมือนกันครับ ต้องเช็คเลยครับของใคร เสริมใยเหล็กกว่ากัน จังหวะวงใน
นี่นะครับมาไม่ดีนี่มาอ่อนนมอ่อนน้ำนี่เรียกว่ายางระเบิดได้ง่ายๆครับโดนเจาะเข้าไปแบบนี้
มวยไทยนี่ถ้าวิ่งน้อยก็บอกกำลังขาไม่ค่อยมีพอกำลังขาไม่มีนี่โดนเจาะยางนี่ไปทันทีเลยครับ
ใช่ครับ footwork หายไปเรียกว่า step ขาก็ตายครับโอ้ยตอนนี้ เพชรเอี่ยวเรียบร้อยตอนนี้โดนสอดเข้าไปแตกแล้วครับ
โอ้โห เอาละครับก้องอุดรเริ่มได้ใจแล้วครับแม่ ถมึงถึงเข้าใส่เลยครับพยายามจะเน้นที่ศอกซ้าย
แม่ค่ายนาคามวยไทยนี่ได้ขึ้นชื่อว่ามวยเป็นค่ายที่มีศอกดีครับแต่วันนี้โดนลองของแล้วครับแม่โดน
โอ้โห อย่างที่คุณเหมือนคิดว่าเลยครับแม่ หมองูจะตายเพราะงูหรือเปล่าครับวันนี้ ก้องอุดรพยายามจะเบียดเข้ามานี่ครับหิรัญม้วนแผ่นดินเลยครับโอ้ย แตกเลยครับแล้วนี่ครับโอ้โห
ลังการหน้านะครับลูกนี้หนุมานคุกฝุ่นครับ
โอ้ดึงแล้วคืนแม่พยายามจะคืนด้วยศอกเลยครับก้องอุดรจุดขายของเขาเลยครับตีลังกา
โอ้โหนี่แหละครับสับมาสองหนนี่แตกไปสองแผลครับทางด้านเพชรเอี่ยว
โอ้แล้วแผลที่กว้างขึ้นมานี่เพราะหิรัญม้วนแผ่นดินนะครับคุณเหมือนคิด
ใช่ครับโอ้โหนี่ฟิตซ้อมมาดีแล้วก็ทำการบ้านมาสู้ครับก้องอุดร
จอมตีลังกาเลยครับ จับได้แม่นๆเลยครับก้องอุดรแพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ถ้าล้มเมื่อไหร่ที่แกตีลังกาทันที โอ้มาแล้วครับแข้งซ้ายเจอหมัดฮุกซ้ายเหมือนกันเอาละครับคนละดอกคนละที
ตอนนี้เพชรเอี่ยวมีลูกหมัดซ้ายเข้ามาแก้เกมครับพยายามตบหมัดแต่ว่าฮุกตัดฮุกซ้ายเข้ามาสู้ เริ่มทำเกมได้ขึ้นมาเหมือนกันครับเพชรเอี่ยวหลังจากที่เป็นพลาดท่าโดนศอกแตก
โอ้พยายามจะบาทาลูกพักนะครับก้องอุดรเบียดเข้ามาเพชรเอี่ยวโยกพยายามจะสวนด้วยฮุกซ้ายและเติมด้วยขวาตรง
โอ้โหเน้นหมัดแบบนี้นี่มีสิทธิ์ไม่ครบยกครับ
มีสิทธิ์ปุ๋ยกามาวินได้แจกแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ
Muay Thai Fighter.
ตอนนี้นั้น ปุ๋ยกลามาบินนี่แจกแล้วครับเพราะแตกแล้วครับคุณ เหมือนคิด
เรียกว่าสมตามเจตนาครับ
ยังเหลือว่าจะน็อกหรือไม่น็อกนะครับต้องถ้าน็อกนี่แจกเบิ้ลแน่นอน โอ้โหลูกหิรัญม้วนแผ่นดินนี่ครับพยายามจะปักด้วยศอกแล้วครับ โอ้โหศอกขวาก่อนครับ แล้ววางแข้งซ้าย พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายคืนเลยครับเพชรเอี่ยว แลกกันมันจริงๆครับ เก๋าเจอเก๋าเลยครับคู่นี้ ก้องอุดรจอมตีลังกา
มาต่อกันยกที่2ครับ ยกแรกนั้นเรียกว่าแลกกันถึงเลือดถึงอาวุธครับยกที่2เริ่มมาเพชรเอี่ยวรอช้าไม่ได้
โอ้ย ก้องอุดรพยายามโยก แกมีเปลี่ยนการเป็นซ้ายบ้างขวาบ้างเลยครับ
โอ้จะทางลำบากครับเพชรเอี่ยว
เจอซ้ายเข้าไปเพชรเอี่ยวพยายามจะลงล่างพยายามจะปักด้วยศอกซ้ายเลยครับ แล้วกดแขนไว้เลยครับวงใน
ช่วงนี้เพชรเอี่ยวเข้ามาลุ้นวงในครับเดินจับในปล้ำตีพยายามหาอาวุธถนัดที่ตัวเองชอบเอาละครับพยายามเดินเปิดเกมเข้าหาก้องอุดรก็ไม่เปิดทางครับพยายามชิงเดินเข้าหาเหมือนกัน
โอ้เอาละครับเพชรเอี่ยวลงล่างมีอาการได้เห็นเหมือนกันและตบด้วยฮุกซ้าย จังหวะต่อยขวาและลงล่างของเพชรเอี่ยวเอาละครับได้ลุ้นได้เฮได้เสียวเลยครับ
นี่แหละครับเพชรเอี่ยวเริ่มจับจุดอ่อนของทางด้านของอุดรได้แล้วครับ โดนเจาะขาเยอะนี่ล้มลงไปนี่ตีลังกาไม่ได้นะครับ
โอ้พยายามจะเน้นที่หมัดเลยครับ ก้องอุดรเพชรเอี่ยวลงล่างอีกแล้วโอ้ยอ้าวขึ้นมาฐานล่างดีหรือเปล่าเช็คอีกที ยังไม่มั่นใจครับต้องรออีกทีอีกดอก
นี่แล้วก้องอุดรตรงนี้ยางเริ่มแฟบครับแต่ยังไม่ระเบิดครับโดนจับไปเยอะๆนี่โอ้โหเสียศูนย์เสียเหลี่ยมเสียทรง
พยายามจะทิ้งน้ำหมัดซ้ายแล้วลงล่างเหมือนกันครับ ก้องอุดรเอาแล้วครับของใครกันแน่ครับ
ตอนนี้หนามยอกหนามบ่งครับก้องอุดรมีหวดล่างเอาคืนเหมือนกันเอาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ ย โอ้ย มาคนละดอกคนละที่พยายามจะปักด้วยศอกขวา เพชรเอียวโยกก้องอุดรเบียดเข้ามา เพชรเอียวพยายามจะลงล่างเจอลงล่างคืน
โอ้ลุ้นไปที่เจาะยางครับตอนนี้นักชกทั้งสองฝ่ายดูว่ายางใครแข็งครับเอาแล้วครับออกมาก้องอุดรหัวซ้ายสูง
โอ้โหเพชรเอียวพยายามจะลงล่างมาอีลันทั้งแผ่นดิน360องศาเจอเจาะล่างอีกแล้วคนละดอกคนละที
โอ้เนี่ยต้องชื่นชมมวยทั้งคู่ครับขยันออกอาวุธแบบนี้นี่คือแบบอย่างที่ดีของนักชกจากแม็กมวยไทยครับ
โอ้มาอีกแล้วก็แข้งซ้ายของก้องอุดรเพชรเอียวซ้ายยันไป ซ้ายยันทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวแม่เอาแม่ท้าตีท้าต่อยเลยครับต่อยมาเลย
ไม่รู้ว่าท้าหรือว่าเก็บอาการครับก้องอุดรโดนไปเมื่อสักครู่นี้อาการไม่ดีเหมือนกันครับแต่หัวแข้งซ้ายเอาคืน
โอ้ เพชรเอียวโยกพยายามจะตัดล่างและเททิ้งแม่ล้มลุกคลุกคลานไปด้วยกันขึ้นมาว่ากันใหม่ครับ
นี่แหละครับวัดที่สภาพวัดที่การฟิตซ้อมโอ้ยลำตัวมาแล้วครับยุ้งข้าวของก้องอุดรไหวหรือเปล่าโดนเข้าไป
โอ้ย โอ้ โอ้โหแกต่อยลำตัวนี่ตัวงอเลยครับ หายใจยาวๆเลยครับก้องอุดร เพชรเอียวซ้ายวัดระยะพยายาม ทิ้งด้วยแม่พยายามจะเล่นงานฐานล่างด้วยแข้งขวา
เอาละครับโดนเข้าไปนี่ถอนหายใจยาวๆเหมือนกันครับก้องอุดรแม่แหล่งสะสมพลังงานครับ โดนล้วงลำตัวเข้าไปนี่ออกอาการพะวักโงให้เห็นเหมือนกัน
โอ้ยพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเลยครับเพชรเอียวโอ้โดนดึงแล้วกระแทกหมัดยับซ้ายโอ้กระแทกขวาแล้วเติมด้วยซ้ายหมดยกที่2ครับเดือดจริงๆครับ
MuayThaiFighter
เรามาที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับโอ้โหต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของทั้งคู่เลยครับออกอาวุธกันไม่หยุดอย่างที่คุณเหมือนคิดว่าแหละครับแม่แลกกันสนุกจริงๆครับ หมัดเจอหมัดศอกเจอศอกเข่าเจอเข่าแข้งเจอแข้งเจาะยางเจอเจาะยางครับดูครับโอ้โห
นี่นะครับไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันครับ
พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายแล้วก็อุดรแต่เจอแข้งขวาของเพชรเอียวเพชรเอียวตัดล่าง เหมือนกับว่าจะมีอาการครับแต่แกยังเก็บอาการได้ครับ ต้องบอกว่าเป็นนักชกที่เก็บอาการเก่งเลยครับก้องอุดรดูครับโดนหมัดขวาเข้าไปหน้าสะบัดเหมือนกันเอาละครับว่ากันต่อครับยกที่3ครับ
อีก3นาทีครับ3นาทีแห่งความมัน3นาทีแห่งการลุ้นระทึกก็ว่าใครจะเป็นฝ่ายเบียดเข้าไป
เพชรเอียวพยายามจะเน้นที่หมัดขวาเลยครับแล้วลงล่างแข้งซ้ายของก้องอุดรก้องอุดรวางซ้าย หมัดขวาล็อกในตีด้วยซ้าย
แค่ตอนพักยกนั้นทางด้านแต้วครับเข้ามาสอนบอกว่าให้ต่อยลำตัวครับสอนเป็นภาษาไทยด้วยครับ <laughs> อยู่เมืองไทยมานานครับนี่แหละครับแม่
โอ้โห
รวมเนื้อรวมตัวมากขึ้น
พยายามจะเร่งเกมเลยครับเพชรเอียวขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวา ก้องอุดรโยก พยายามจะถีบพยายามจะบาทาลูกพักเลยครับ โอ้จังหวะจะเสียบแล้วนี่ครับปักด้วยศอกขวาเลยครับก้องอุดร เพชรเอียวเบียดเข้ามาเจอแข้งขวา
นี่แหละครับโดนเข้าไปเยอะครับก้องอุดรตอนนี้มีลูกแก้เกมมาสู้ครับพอสับศอกนี่เพชรเอียวรู้สึกว่าผวาหรือเปล่าครับยกแรกแตกไปแล้วด้วย
โอ้โหพยายามจะเน้นที่หมัดขวาบริเวณลำตัวของก้องอุดรแล้วตบด้วยฮุกซ้ายตบด้วยฮุกซ้าย ทิ้งด้วยหมัดขวาก้องอุดร
นี่นะครับเพชรเอี่ยวเน้นหมัดมาสู้กับศอกครับเอาละครับดูว่าหมัดจะหนักหรือศอกจะคมครับเอา
โอ้ ก้องอุดรโต้ด้วยแข้งขวาเหมือนกันโยกมาพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วเสียบด้วยเข่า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 เสียบเสียบโอ
โอ้้ยเข่าของแกนี่เน้นไปที่บริเวณใบหน้าเลยครับแทงสูงเหลือเกินครับก้องอุดร
ย โอ้โหแกเสียบได้ใจคุณนายผู้ว่าจริงๆครับ โอ้โหไม่ปราณีเลยครับ
โอ้ นี่แหละครับขุนเข่าน้ำใจลายใหม่ครับก้องอุดรแม่เสียบทีนี่เน้นใบหน้าอย่างเดียวครับลำตัวไม่เอาครับ
ขุนเข่ายอดหน้าอีกคนหนึ่งของวงการมวยเลยครับ อย่างที่คุณเหมือนคิดว่าครับขุนเข่าไร้น้ำใจจริงๆ เอาแล้วก็พยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย ทิ้งด้วยหมัดขวาครับเพชรเอียว เจอเข้าในของก้องอุดรลากมาตีเลยครับโอ้ย
โอ้โหแกกดลงมาแล้วก็แทงนี่เรียกว่าเนื้อเนื้อเน้นๆครับไม่มีน้ำเจือปนครับทางด้านก้องอุดรแทงแต่ละที
พยายามจะขยับเข้ามา เพชรเอียวพยายามจะลงล่างก้องอุดร
อาวุธอย่างอื่นนี่ใกล้เคียงคู่ขี้ครับแต่พอจับในนี่ก้องอุดรจับแล้วดักเสียบได้สวยๆงามๆครับ
โอ้ย
เอาละครับมีแข้งซ้ายสูงทีหนึ่ง
พยายามจะเล่นงานบริเวณก้านคอเลยครับก้องอุดร เพชรเอียวขยับมาเจอทีบ
ก็ยังไม่เรียกว่าไม่คุมเกมครับก้องอุดรยังโยกขยับหาจังหวะออกอาวุธถีบซ้ายไปทีหนึ่งเดินเบียดเข้าหาเพชรเอี่ยวก็หัวแข้งซ้ายเอาคืน
แลกกันมา3ยกเต็มๆเลยครับดูครับโอ้อยู่ในช่วงปลายยกแล้วครับ ขยับพอสลับดอกเสียบนี่ของก้องอุดรนี่เล่นงานเพชรเอี่ยวออกการให้เห็นเลยครับ
หมดยกสุดท้ายของมวยคู่ที่2ครับแม่แลกกันดุเดือดเลือดพล่านครับ
โอ้เดี๋ยวแกสายหน้าเลยครับ โอ้แลกกันมันจริงๆครับ นี่ครับจังหวะจุดเปลี่ยนของเกมพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายและเติมด้วยหมัดขวาแล้วครับแต่นี่ครับพอกระชากได้ก็เสียบถึงยอดหน้าแล้วครับดาบที่2ดาบที่3มาดาบที่4ตามดาบที่5ดาบที่6โอ้ดาบที่7ดาบที่8แล้วครับกรรมการต้องนับเลยครับ จังหวะเร่งจังหวะเร้าของแกนี่ทำได้ดีครับเอาละครับไปลุ้นกันต่อบนเวทีครับ
ดูเดือดชนิดได้เลือดกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะไปฟังคำตัดสินไปลุ้นเงินรางวัลก่อนกับ The Bonus Round
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราม้าบิน
ปุ๋ยตรามาบิน ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังแรง
Fighter for blue and red corner ปุ๋ยตราม้าบิน
คว้าเงินรางวัลพิเศษไปครองทั้งคู่นะครับ After three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner ก้องอุดร ทอประจักษ์ชัย.